ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเบิ่งละพี่พรเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ที่มานอนกอดนอนหนาวๆนอนกอดน้ำหมู่พวกเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไล่สดก็ไล่ตั้งแต่สด <laughs> ตามหาเวลาเนาะ กะบัดนี้ไล่สด คลิปยาวนำสามนาทีค่ะสามนาทีขึ้นไปเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่นี่คือเก่าล่ะเพื่อนๆค่ะเป็นจังไดเนาะเพื่อนๆ อันเฮ็ดคลิปออกไป เป็นจังไดเนาะผลประกอบการ ดีบ่โอเคบ่เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนค่ะ ค่ะ เราเป็นกำลังใจให้กันและกันบ่แม่นว่าเฮาบ่ฟังเขาเตือนเตือนมาเฮาก็ฟังไปเนาะเฮาก็เจอประสบการณ์ของเฮาแน่เนาะเฮาไปฟังเขาเฮาก็ฮู้จัก หมู่สิเบิ่งให้จักนาที ค่ะ ก็ฝากนำในเด้อค่ะเด้อฝากส่องละพี่พรพื้นผานำเด้อค่ะเด้ออันท่านมาเบิ่งละพี่พรจังไดเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไล่สดก็ไล่ตั้งแต่สด <laughs> ตามหาเวลาเนาะ กะบัดนี้ไล่สดกันนะคะครีเอเตอร์ นำกันค่ะมือใหม่มือเก่าผู้ที่ผ่านแล้วเฮ้อบ่ทันได้ผ่านผู้บ่ทันผ่านกะสู้ๆไปเด้อค่ะเด้อ ลงบ่แม่นว่าเฮาบ่ฟังเขาเตือนเตือนมาเฮาก็ฟังไปเนาะเฮาก็เจอประสบการณ์ของเฮาแน่เนาะเฮาไปฟังเขาเฮาก็ฮู้จัก หมู่เขาก็ทักนำแน่ล่ะผู้คนหูเนาะเขาก็บอกว่าไปลบออกเด้อคลิปอันนั้นนี่บ่ได้เด้อจังซั่นจังซี่เด้อเพิ่นว่าเออก็ฟังความเขานะฟังกันนะคะครีเอเตอร์ นำกันค่ะมือใหม่มือเก่าผู้ที่ผ่านแล้วเฮ้อบ่ทันได้ผ่านผู้บ่ทันผ่านกะสู้ๆไปเด้อค่ะเด้อ ลงละพี่พรผ่านมาแบบสลุยอยู่แบบง่ายๆอยู่ค่ะบ่ติดขัดหยังค่ะบ่มีแดงบ่มีเหลืองค่ะมีแดงมีเหลืองเนี่ยแต่ที่แรกแต่ที่แรกเฮาบ่ฮู้จักเนาะเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไล่สดก็ไล่ตั้งแต่สด <laughs> ตามหาเวลาเนาะ กะบัดนี้ไล่สดเหตุการณ์ว่าเป็นจังซั่นจังซี่เนาะเฮาก็ฟังเขาเจ้า ก็ผ่านได้สลุยอยู่ค่ะบ่ติดหยังค่ะ เล่นมา เบิด หมู่เขาก็ทักนำแน่ล่ะผู้คนหูเนาะเขาก็บอกว่าไปลบออกเด้อคลิปอันนั้นนี่บ่ได้เด้อจังซั่นจังซี่เด้อเพิ่นว่าเออก็ฟังความเขานะก็ฟังค่ะเนาะเฮาก็ลงทั่วทีบทั่วแดนเนาะลงไปทั่วทีบทั่วแดนบ่จักเสียงเพลงบ่จักกระเจ้าเท เฮฮาปาร์ตี้อิหยังก็ลงไปเบิดทุกอย่างเนาะว่าแต่อยากลงหมู่สิเบิ่งให้จักนาที ค่ะ ก็ฝากนำในเด้อค่ะเด้อฝากส่องละพี่พรพื้นผานำเด้อค่ะเด้ออันท่านมาเบิ่งละพี่พรจังไดเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไล่สดก็ไล่ตั้งแต่สด <laughs> ตามหาเวลาเนาะ กะบัดนี้ไลฟ์สด เฮาก็ฟังหูไว้หูฟังหลายๆช่องฟังหลายๆคู่หลายคนเนาะเพิ่นเว้าจังไดเฮาก็ฟังหมู่สิเบิ่งให้จักนาที ค่ะ ก็ฝากนำในเด้อค่ะเด้อฝากช่องละพี่พรพื้นผานำเด้อค่ะเด้ออันท่านมาเบิ่งละพี่พรจังไดเปิดโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บาดนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเบิ่งละพี่พรเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ที่มานอนกอดนอนหนาวๆนอนกอดน้ำหมู่พวกมานอนกอดน้ำกะ หลายคืนอยู่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะคันพี่น้องก็ได้เวลาอยู่ดอกคันสมมุติว่าหมู่ไปเบิ่งให้ที่หลังน่ะก็ได้อยู่คือกันนั่นแหละค่ะได้อยู่คันเขาเบิ่งจบ ให้มันก็ไปตาม หน้าที่เนาะค่ะเปิดโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บาดนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่โอเคบ่เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนค่ะ ค่ะเราเป็นกำลังใจให้กันและกัน คลิปยาวน้ำสามนาทีค่ะสามนาทีขึ้นไปเนาะ ค่ะ หมู่เขาก็ทักน้ำเนี่ยล่ะผู้คนหูเนาะเขาก็บอกว่าไปลบออกเด้อคลิปอันนั้นนี่บ่ได้เด้อจังสันจังสีเด้อเพิ่นว่าเออก็ฟังความเขานะฟังเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไล่สดก็ไล่ตั้งแต่สด <laughs> ตามหาเวลาเนาะ กะบัดนี้ไล่สดแล้วเพิ่นว่ามีหยังก็ลงลงไปก็ลงไปก็ลงก็บ่ฮู้กฎฮู้เกณฑ์เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็มีแดงมีเหลืองพ่อฮู้จักแน่ ก็บ่ เฮาก็ฟังหูไว้หูฟังหลายๆช่องฟังหลายๆคู่หลายคนเนาะเพิ่นเว้าจังไดเฮาก็ฟังเอาแต่ผู้หญิงค่ะผู้หญิงผู้หญิงค่ะไปนอนกอดผู้หญิงค่ะเว้านอนกอดกันตัวเนาะม่วนหยอกกันตัวเนาะก็เฮ็ดแบบว่าคือ สมัยเฮาเปิดโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บาดนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่ก็ได้เวลาอยู่ดอกคันสมมุติว่าหมู่ไปเบิ่งให้ที่หลังน่ะก็ได้อยู่คือกันนั่นล่ะค่ะได้อยู่คันเขาเบิ่งจบ ให้มันก็ไปตาม หน้าที่เนาะค่ะนี่ละพี่พรก็ไปเบิ่งหันจังสันล่ะค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะถึงที่หมายไม่ลืมที่มาค่ะ ซอยกันซอยเบิ่งซอยแย่งกันตลอดล่ะค่ะ ค่ะเบิ่งโฆษณาให้แล้วพี่พรแล้วพี่พรก็จะไปนอนกอดอยู่ถ้าหนาวเด้ อันสันพี่สันน้องเด้อค่ะเด้อบ่ได้เว้าเรื่องสู่สาวเด้อก็ได้เวลาอยู่ดอกคันสมมุติว่าหมู่ไปเบิ่งให้ที่หลังน่ะก็ได้อยู่คือกันนั่นล่ะค่ะได้อยู่คันเขาเบิ่งจบ ให้มันก็ไปตาม หน้าที่เนาะค่ะ หมู่เขาก็ทักนำแน่ล่ะผู้เขาหูเนาะเขาก็บอกว่าไปลบออกเด้อคลิปอันนั้นนี่บ่ได้เด้อจังสันจังซี่เด้อเพิ่นว่าเออก็ฟังความเขานะก็ฟัง ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเบิ่งและพี่พรเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะผู้ที่มานอนกอดนอนหนาวๆนอนกอดนำหมู่พวกและพี่พรผ่านมาแบบสลุยอยู่แบบง่ายๆอยู่ค่ะบ่ติดขัดหยังค่ะบ่มีแดงบ่มีเหลืองค่ะมีแดงมีเหลืองเนี่ยแต่ที่แรกแต่ที่แรกเฮาบ่ฮู้จักเนาะโอเคบ่เพื่อนๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคู่ทุกคนค่ะ ค่ะเราเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วเพิ่นว่ามีหยังก็ลงลงไปก็ลงไปก็ลงก็บ่ฮู้กฎฮู้เกณฑ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีแดงมีเหลืองพ่อฮู้จักแน่ ก็บ่แล้วเพิ่นว่ามีหยังก็ลงลงไปก็ลงไปก็ลงก็บ่ฮู้กฎฮู้เกณฑ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีแดงมีเหลืองพ่อฮู้จักแน่ ก็บ่คนใดอยากให้เราพี่พรไปนอนกอดถ้ามันหนาวก็มา ก็บอกก็ได้มาซอยเราพี่พรก็ได้เด้อซอยเราพี่พร เบิ่งคลิปยาวคลิปโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บาดนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่เอาแต่ผู้หญิงค่ะผู้หญิงผู้หญิงค่ะไปนอนกอดผู้หญิงค่ะเว้านอนกอดกันตัวเนาะม่วนหยอกกันตัวเนาะก็เฮ็ดแบบว่าคือ สมัยเฮาเปิดโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บาดนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่เบิ่งโฆษณาให้แล้วพี่พรแล้วพี่พรก็จะไปนอนกอดอยู่ถ้าหนาวเด้ อันสันพี่สันน้องเด้อค่ะเด้อบ่ได้เว้าเรื่องสู้สาวเด้อบ่แม่นว่าเฮาบ่ฟังเขาเตือนเตือนมาเฮาก็ฟังไปเนาะเฮาก็เจอประสบการณ์ของเฮาแน่เนาะเฮาไปฟังเขาเฮาก็ฮู้จัก คลิปนี้ก็อยู่นี่คือเก่าล่ะเพื่อนๆค่ะเป็นจังไดเนาะเพื่อนๆ อันเฮ็ดคลิปออกไป เป็นจังไดเนาะผลประกอบการ ดีบ่โอ้ยแล้วพี่พรก็ไปเบิ่งหันจังสั่นล่ะค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะถึงที่หมายไม่ลืมที่มาค่ะ ซอยกันซอยเบิ่งซอยแย่งกันตลอดล่ะค่ะค่ะหมู่สิเบิ่งให้จักนาที ค่ะ ก็ฝากนำในเด้อค่ะเด้อฝากส่องละพี่พรพื้นผานำเด้อค่ะเด้ออันท่านมาเบิ่งละพี่พรจังไดละพี่พรก็ไปเบิ่งหันจังสั่นล่ะค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะถึงที่หมายไม่ลืมที่มาค่ะ ซอยกันซอยเบิ่งซอยแย่งกันตลอดล่ะค่ะ ค่ะคนใดอยากให้ละพี่พรไปนอนกอดถ้ามันหนาวก็มา ก็บอกก็ได้มาซอยละพี่พรก็ได้เด้อซอยละพี่พร เบิ่งคลิปยาวคลิป หมู่เขาก็ทักนำแน่ล่ะผู้คนหูเนาะเขาก็บอกว่าไปลบออกเด้อคลิปอันนั้นนี่บ่ได้เด้อจังสันจังซี่เด้อเพิ่นว่าเออก็ฟังความเขานะก็ฟังแล้วเพิ่นว่ามีหยังก็ลงลงไปก็ลงไปก็ลงก็บ่ฮู้กฎฮู้เกณฑ์เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็มีแดงมีเหลืองพ่อหูจักแน่ ก็บ่อันนะคะครีเอเตอร์ นำกันค่ะ มือใหม่มือเก่าผู้ที่ผ่านแล้วคือบ่ทันได้ผ่านผู้บ่ทันผ่านกะสู้ๆไปเด้อค่ะเด้อ ลงระพีพรผ่านมาแบบสลุยอยู่ แบบง่ายๆอยู่ค่ะบ่ติดขัดหยังค่ะบ่มีแดงบ่มีเหลืองค่ะ มีแดงมีเหลืองเนี่ยแต่ที่แรกแต่ที่แรกเฮาบ่ฮู้จักเนาะยังเป็นแสเป็นสาวเนาะค่ะขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะคนใดอยากให้ระพีพรไปนอนกอดถ้าหนาวก็มา ก็บอกก็ได้มาซอยระพีพรก็ได้เด้อซอยระพีพร เบิ่งคลิปยาวคลิปคนใดอยากให้ระพีพรไปนอนกอดถ้าหนาวก็มา ก็บอกก็ได้มาซอยระพีพรก็ได้เด้อซอยระพีพร เบิ่งคลิปยาวคลิปโหมดมืออาชีพมาสามเดือน บานนี้ก็มาประมาณเดือนกว่ามาไลฟ์สดอยู่ประมาณเดือนกว่า ก็ผ่านค่ะ ก็ผ่านได้ดีอยู่อันนะคะครีเอเตอร์ นำกันค่ะ มือใหม่มือเก่าผู้ที่ผ่านแล้วคือบ่ทันได้ผ่านผู้บ่ทันผ่านกะสู้ๆไปเด้อค่ะเด้อ ลงเฮ็ดไว้นำเด้อค่ะเด้อ อันผู้ลางคนก็ไลฟ์สดก็ไลฟ์ตั้งแต่สด